นายกรัฐมนตรีวันนี้ใช้บริเวณที่ตึกสันติไมตรีค่ะให้โอวาทกับเด็กและเยาวชนดีเด่นที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติโดยบอกว่าการศึกษาเนี่ยเป็นตัวชี้วัดของทุกประเทศแล้วเราก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่นไทยมีวัฒนธรรมประเพณีงดงามคนไทยใจดีละเอียดอ่อนรักใครรักเร็วและก็รักจริงจงทางให้เป็นรักที่ไม่มีเหตุผลอยากให้รักด้วยเหตุผลไม่อยากให้รักด้วยความรู้สึกต้องเอาความดีงามของเรากลับมาไม่เช่นนั้นเราจะลำบากนายกรัฐมนตรีก็บอกกับเด็กๆเยาวชนว่าบ้านเมืองต้องพัฒนาการศึกษาต้องพัฒนาและก้าวไปค่ะเราจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเราจะต้องร่วมมือร่วมกับประเทศสมาชิกเพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาในทุกหนทางการพัฒนาการศึกษาไม่ใช่เฉพาะด้านนโยบายแต่มันต้องอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายแล้วก็ต้องพัฒนาในเรื่องของพื้นฐานโครงสร้างรายละเอียดค่ะโดยรัฐมนตรีดาวพงศ์นะคะก็ได้รับนโยบายไปแล้วว่าให้ผลิตคนรุ่นใหม่เป็น Smart People และนำไปสู่ Smart City ซึ่งเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมโดยที่ไม่ทิ้งรากเหง้าของเราเองค่ะแล้วนายกรัฐมนตรีบอกว่าวันนี้อยากให้เด็กทุกคนสร้างความเข้มแข็งรักสามัคคีให้สังคมสงบปลอดภัยประเทศไทยมีทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าต้องพร้อมที่จะนำพาและเป็นเครื่องจักรพาประเทศของเราให้เดินไปข้างหน้าเราจะต้องขับเคลื่อนด้วยเครื่องจักรหลายส่วนแปลว่าเราต้องร่วมมือกันนายกบอกว่าปีกว่าที่อยู่มานี้ก็ได้ทำไปเยอะและอีกปีกว่าที่เหลือต่อจากนี้จะทำทุกทางเพื่ออนาคตของประเทศไทยและทุกคนต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงและยอมรับได้ในความแตกต่างซึ่งถ้าหากยอมรับไม่ได้มันจะเป็นกับดักของเรานายกหวังว่าครูผู้ปกครองบุคลากรทางการศึกษาจะร่วมมือกันพัฒนาประเทศปฏิรูปการศึกษาเหมือนคำขวัญที่เขียนเอาไว้ว่าเด็กดีมั่นหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคตตอนนี้รัฐบาลพัฒนาไปในระยะที่1นำไปสู่ในอนาคตต่อไปซึ่งทุกคนจะได้รับการศึกษาที่ดีทั่วหน้าและทั่วถึงโดยเฉพาะอาชีวะจบแล้วมีงานทำต้องเร่งพัฒนาค่ะเพื่อให้ทันกับความต้องการของประเทศมิฉะนั้นคนอื่นจะมาแย่งอาชีพของเราซึ่งเราไม่สามารถห้ามได้เพราะเราเข้าสู่ AEC แล้วการเรียนรู้จะต้องเรียนรู้ทางความคิดและการพัฒนาและจำเป็นที่จะต้องพัฒนาฝีมือรายได้สร้างวิชาชีพเพื่อให้นำไปสู่การต่อปริญญาตรีได้เพราะปัจจุบันเรามีเส้นทางเรียนปริญญาตรีอย่างเดียวเส้นทางนั้นก็ทำให้ไม่มีงานทำ 40-70% เราต้องให้อาชีวะสามารถที่จะพาเวไปสู่ปริญญาตรีได้นายกรัฐมนตรีบอกว่าแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามทีต้องเข้าสู่โหมดนี้ค่ะโหมดของการเคารพกฎหมายค่ะบอกว่ากฎหมายบ้านเราเนี่ยไม่มีใครเคารพกฎหมายเลยแล้วก็ดีใจที่เด็กที่เขียนการ์ดมารู้สึกเห็นใจสงสารเข้าใจว่าอยากให้พ่อแม่มีรายได้อยากให้ราคายางดีซึ่งก็ทำทุกทางแต่จะไม่ทำแบบเดิมเพราะแบบเดิมมันจะไม่ช่วยอะไรเลยค่ะตอนนี้จะต้องคิดนอกกรอบแต่ไม่สร้างความขัดแย้งแล้วขอเชิญชวนเยาวชนว่าอย่าคิดว่าจะได้อะไรจากประเทศแต่ขอให้คิดว่า จะทำอะไรให้กับประเทศบ้างแหมเคนเนดีค่ะไปฟังท่อนแรกก่อนนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องกฎหมายที่เราต้องเคารพทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันแต่ขนาดใช้ยาแรงมาตรา 44 แล้วมันยังไม่ฟังออกไปตายกันโครมโครมเพราะฉะนั้นนายกก็มีเหน็บเหมือนกันเหน็บว่าอย่างไรเงี่ยหูฟังค่ะ
ประเทศไทยไม่มีอะไรที่ทำให้ทุกคนมีความเท่าเทียมกันได้อย่างแท้จริงในโลกใบนี้ไม่มี รวยเท่ากันสูงเท่ากันสูงต่ำดำขาวเท่ากัน อะไรดีเท่ากันเลวเท่ากันไม่มี แต่สิ่งที่ทำให้โลกนี้มีความเท่าเทียมกันได้มีเพียงอย่างเดียวคือกฎหมาย เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนจำเป็นต้องเคารพกฎหมายต้องเรียนรู้ว่ากฎหมายนั้นเขามีไว้เพื่อยุติความรุนแรงเพื่อทำให้สังคมสงบถ้าทุกอย่างมันเดินหน้าไปตามปกติการกระทบกระทั่งความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับเจ้าที่มันก็ลดไป การเรียกทุจริตมันก็ทำไม่ได้ มันเริ่มจากตัวเราทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ผิดมันก็เล่นงานไม่ได้แต่ถ้าจะมีการอะไรใช้อำนาจในทางที่ผิดมันก็มีช่องทางที่จะฟ้องร้องได้อย่าไปคิดแต่เพียงว่า โทษว่ากฎหมายแรงไปกฎหมายอ่อนไปแล้วมันจะต้องออกกฎหมายถึงเท่าไหร่ ใช่ไหมวันนี้รัฐบาลก็ออกกฎหมายเรื่องการขี่จักรยานยนต์ใช่ไหม นะก็ตายเท่าเดิมตายมากกว่าเดิม ยึดรถก็ตายเท่าเดิม สรุปว่ามันต้องไปรูปตัวเองนะ ไม่มีกฎหมายอะไรแรงกว่านี้อีกแล้วนะเหลืออย่างเดียวคือเอาศพไปฝังด้วยไปขังอีกทางอีกทีเอาคนตายไปขังมันได้ไหมเล่า
นายกรัฐมนตรีเลยบอกกับบรรดาเยาวชนว่าน้องๆหนูๆจ้าอย่าทำตัวเป็นปลาทองปลาทองนี่เป็นศัพท์วัยรุ่นมากเลยนะคะก็คือสมองปลาทองพวกเพลียงอย่างปลาทองหนึ่งเนี่ยเขาด่ากันเจ็บแสบมากก็ปูพวกความจำสั้นมันได้แต่บุ๋ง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 ความจำสั้นสวยแต่ความจำสั้นมากไปฟังนายกรัฐมนตรีแสบสันมากเด็กๆอย่าทำตัวเป็นปลาทองนะจ๊ะ
เราอย่าทำตัวเหมือนปลาทอง นะปลาทองก็มีสมองแค่นั้นแหละ นะ แล้วก็นะตัวเล็กกับปลามันสมองมันน้อยมันจะคิดน้อยไม่ต้องคิดอ่ะมันเป็นธรรมชาติมันเป็นเขาเรียกอะไรล่ะตามสัญชาตญาณนะหิวก็กินวันๆทำอะไรเห็นปลาทองทำอะไรไหม ว่ายน้ำอ้าปากแหะอะไร สูดอากาศปล่อยวอด แล้วกินอาหาร ออกมามีแค่นั้นชีวิตอ่ะ เราต้องมีมากกว่าปลาทองอีกหมื่นเท่าอ่ะต้องทำมากกว่านั้นนะไม่ใช่หากินอย่างเดียวต้องหากินเผื่อพ่อแม่เผื่อคนอื่นอีกเผื่อสังคมเยอะแยะหมดนั่นแหละคือภาระรับผิดชอบของท่าน ภาระท่านไม่ได้เพียงว่าเรียนหนังสือให้จบ แล้วออกจากบ้านไปทำงานเจอตัวมีลูกเต้าออกมาไม่ใช่แค่นั้น นะภารกิจท่านยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกท้ายที่สุดคือภารกิจที่มีต่อประเทศชาติของเราทุกคนนะครับ